สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพามาแนะนำนะครับ Veloz คันนี้ติดตั้งนะครับ Silent Seal กับทางเรานะครับ Silent Seal คือซีลเก็บเสียงในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้วัสดุทำจาก พี อี Foam นะครับ แบบนี้นะครับ แท่ง Silent Seal จะเป็นแบบนี้ เราจะสอดไปที่ขอบประตูนะครับ ประโยชน์ของ Silent Seal ก็คือเก็บเสียงนะครับทำให้ประตูเนี่ย มีช่องช่องว่างเนี่ยน้อยลงนะครับ เป็นซีลเก็บเสียงขอบประตู เราก็จะใส่ไปตามขอบประตูแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแน่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะถูกสอดเข้าไปรอบประตูเลยนะครับ ช่วยลดพื้นที่สัมผัสของห้องโดยสารทำให้เสียงลมเสียง รบกวนต่างๆ เข้ามาในห้องโดยสารได้น้อยลงนะครับเพื่อนๆ แล้วเวลาปิดประตูก็จะดังปักๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้เลย มันก็จะเงียบขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใส่ตัว Silent Seal เนี่ยรอบ ทั้งหมดเลยนะครับ แบบนี้ อ่า นะครับ นี่คือตัวงาน Silent Seal แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนะครับ ลดเสียงลมเข้าสามารถจัด Silent Seal แบบนี้ได้นะครับ สามารถสอบถามพวกเราแต่งรถเชียงรายมาได้นะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว Toyota Veloz ติดตั้งอัปเกรด Silent Seal แผงประตู สี่ บานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ